จ้ะ แมนสวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องนาดามาตามพ่อวิทย์นะคะ พ่อวิทย์ซื้อเลขไหวฝันดีพี่น้อง ผลว่ามักตัวนี้ผลว่าพี่น้อง มันใจตัวนี้จะออกตัวนี้นะพี่น้องไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องนาดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะใจเย็นๆที่ว่าได้ลอตเตอรี่กันเลย
พ่อวิทย์เพิ่นอดบ่ได้เพิ่นอยากโซ่ลอตเตอรี่อย่างเดียวฝันได้ไหนพ่อโค้งสุดท้ายชัดแล้ว
อัน ชัดบ่ชัดบ่
ชัดเจน
ชัดเจนค่ะชัดเจนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บักล่อหนึ่ง
หมู่บ้านนี่เด้อสิเว้าสู่ฟัง
จ้า
ไปเฮ็ดโรงทาน
จ้า
อัน วัด ธรรมพิทักษ์ห้วยเม็ก
จ้า
ค่ะค่ะ
อันพระธาตุห้วยเม็ก
จ้า
บัดนี้ โอ้ได้บุญคักมวลคักอยู่
ค่ะ
บัดนี้พ่อเอาของขึ้นรถคันนี้สตาร์ทบ่ติดได้เอารถผู้อื่นไป
อืม
พาไปทำบุญก็บ่ไปเออ
เออ
ตะเก้าคันสตาร์ทบ่ติดเลขออกเลย
ค่ะ
อืม
รถกระบะบ่พ่อ
นี่แม่รถพ่อ95 96นี่แม่
อ๋อมันก็ออกไปเลยไหม
เอ้าก็ 95ออกแล้วเหลือ96อีก
ทั้งบนทั้งล่างเนาะ อืม
สตาร์ทบ่ติดบัดนี้ออกเลขออกมันนั่นเนี่ย แต่ว่ามันห้างเที่ยออกเลขเครื่องห้างเที่ยออกนี่แต่ว่า95มันออกไปแล้ว อันเลขเครื่องคัสซี่117แต่ว่าเลขทะเบียนเหลืออยู่นี่96
เหลือ96ตัวเดียวอ่ะจ้ะ
เลขรถเหลือ96มัน
95ออกไปแล้ว
95 96เนาะเลขรถ
ถ้ามีปัญหาไม่ได้ออกมันนั่นนี่แปลก
จ้ะ
อืม
มื้อนี้สิได้ไปขายของวันเฮ็ดแล้วรถบ่ติดมา
เอาไว้
อืม
บอกสร้างมาเบิ่งคันมาอยู่
จ้ะ
ได้เหลือ96เนาะ แล้วก็เลขหยังแน่ก็จะเอามาลง
อันเสียงเมื่อคืนเนาะไหวมาบอนมาจากทำบุญอันไปลงท่านมาห้วยเม็ก ก็เลยอันขอเงินหลวงตา 200อันหลวงตาขอเงิน200ซื้อเลขนะเลยไปซื้อ13ลอตเตอรี่
จ้ะ อืม
จ้า
13บัดนี้ เลยไหววันเลยฝันคันเลขออกตัวนี้ ฝันมาให้มีคนเอาเงินมาให้เด้อ ก็ได้อยู่เด้อ
อืม จ้ะ
หังบ่ได้หลาย มีผู้สาวแลนำอยู่นี่มัน
จ้าเสี่ยงเลข 13เนี่ย
ผู้ใหม่เด้อผู้นี้
เอาเลขลอตเตอรี่13มาเสี่ยงบ่จ้ะนี่อ๋อจ้ะ
ผู้งามอยู่ขาวงามอยู่บ่ผู้ให้คือมื้อนั้น
อืม เออจ้ะจ้ะ
ฝันดีแท้เนาะ
ผู้งามเก่ามือนั่นบ่ปฏิเสธบ่ผู้นี้
แต่บ่ได้กอดเด้
จ้ะ
บ่ได้กอดแต่ว่าเขามานำไปซื้อ
อืม
เสี่ยงเลขมีทั้งคนมามักทั้งได้เงินพร้อม
อืมจ้ะ
ผู้สาวงามบักคักพู้นแหล้ว
อืม
ฝันว่าได้เงินพร้อมได้บ่หลาย
ได้บ่หลาย
อืม
บ่หลายแล้วพอซื้อเลขซื้อตัวละ 20เนาะ
อ๋อก็พ่อสิบ่ซื้อ
ซื้อตัวละ 20บาทแม่จ้ะ
พ่อซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงลอตเตอรี่ซื้อแม่แต่เลขใต้ดินพ่อสิบ่ซื้อ
จ้ะ
จ้า
พ่อซื้อลอตเตอรี่ไว้แต่เสี่ยงมันก็ซื้อ
เราไปหาแม่นั่นได้เลขบ่แม่ร่างทรง
บ่ทันเห็นเพิ่นอยู่
บ่จ้า
เมื่อวันพุธวันบ่เห็นเพิ่น
จ้า
อ๋อ
เดี๋ยววันเสาร์เพิ่นอาจสิออกมาตลาดเพิ่นมาซื้อกับข้าวพ่อประจำ
จ้ะ
จ้า
แต่ว่าพ่อคิดว่าเลข13สิเข้าบ่
คือมัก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 ที่สุดคือเลข
อ๋อคันถ้าเน้นนี่เน้น13บ่ค่ะ
เป็น 13
เสี่ยงเมื่อคืนนี่ล่ะ
จ้ะ
อืมฝันว่าคนมาเขียนไว้แล้วคนฝันว่าคนมาชอบมามักมามักมาชอบแม่นบ่
แล้วก็ ลอตเตอรี่ได้4ใบแล้ว
อืมมีแต่ 13
อ๋ออัน 13นะจ๊ะโอ้
13เลขสุดซ้ำ
อื
จ้ะ
ม
ขึ้นมาก็เลย ไหว้มาวันเมื่อคืนไปทำบุญมาแล้ว
อืม
ว่า เสี่ยงเลข13เนี่ยเด้ออาเทียออกได้ไป สร้างกุฏิให้หลวงปู่หรือว่าหลวงพี่มันสิว่าหลวงกุฏิเพิ่นห้างน่ะเนาะ
อืม อืมจ้ะจ้ะ จ้ะ
คันมันสิออกอีหลีก็ ตอนนี้ก็เป็นตามความฝันไปเนาะ
จ้ะ
คันมันสิออกอีหลีฝันว่าขอให้คนมีเอาเงินมาให้เด้อ
จ้า
ก็เอามาให้อยู่แต่บ่ได้หลาย เพิ่นเอามาให้บ่ได้หลาย
บ่ได้หลายแต่ก็มันก็เพิ่นเอามาให้ไหมจ้ะก็ถือว่าดีไหมจ้ะ
ฝันดีเนาะ
อืม
ฝันดีอยู่
อืม
ผู้หญิงก็แล่นนำคนไปนำแหน่ไปนำแหน่
อืม
แต่ว่าผู้งามอยู่หมู่คืนนี่ขาว
จ้ะ
แต่บ่แม่นผู้เก่า
รถพ่อนี่ค่ะมันห่างยามใดนี่มันออกทะเบียนหรือออกคันออกเครื่อง
มันนั่น เลขคัดซี่มัน117ส่วนมากแต่สิออกทะเบียนอะไรกว่า
ส่วนมากทะเบียนหนูจะเขียนลงแต่ทะเบียน
อืม
ส่วนมากมันสิออกทะเบียน
เหลือแต่96แล้วจ้ะ96ตัวเดียว
อืม อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะสรุปว่าแนวทางของประวิตรโค้งสุดท้ายงวดวันที่16ตุลาคม2567
ผมก็มัก13ล่ะ
ไปทำบุญไปเฮ็ดโรงทานแล้วรถมันเสียเนาะ
ไปบ่ได้รถห้าง
รถคันนี้ถ้าเสียยามใดมันจะออกทะเบียน ทะเบียนเป็น95 9596แต่เลขเขียนไว้เอาไปเสี่ยงหรือซื้อลอตเตอรี่ไว้นี่มีแต่13ฝันว่าได้เงินแล้วก็ฝันว่ามีคนมามักมาชอบพ่อมั่นใจ13มันบ่ค่ะ
ครับ
อืมมั่นใจ13นี่เป็นลางบ่
บ่รู้แต่ซื้อลอตเตอรี่ไว้4ใบแล้ว
อื
อืม
ม
มื้อวาน2ใบมื้อถัดกันไปวันพุธอีก2ใบ
จ้ะเป็น 4ใบ
เลข 13
บ่เอาตัวกลับเลยบ่เอาแต่ตัวตรง
เฮ้ยเลขผมบ่มักกลับเที่ย
อืม
อ้าว
แล้วถ้าเพิ่นสิกลับนะแล้วแต่ FC สิกลับเอา
อืม
เคยมีบ่
เธอออกตัวกลับดูคือหยังนี้
ฝัน
อืม
เคยมีบ่อั่นซื้อเลข แล้วมันออกตัวกลับ
ดูครับ
เอ้า ว่า
แต่ว่าให้เพิ่นกลับเอา
เป็นหยังหนูคือเว้าหม้องนี้ขึ้นมาฮู้บ่ วันพุธที่ผ่านมานี่ FC เพิ่นโอนเงินมาให้หนูซื้อสารไปถวายน้องชายปู่อยู่หนองน้ำใหญ่พ่อฮู้จักอยู่เด้เนาะหนองน้ำใหญ่หนองกระตากเนี่ยที่แม่น้องระดาเพิ่น
ครับ ครับครับ รู้จักอยู่ครับ
แล้วเพิ่นก็บ่มาเข้าฝันหนูเด้
เนี่ย
FC ว่าโทรมาว่าเอาแล้วบ้านเลขบ้านปู่ตัวอะไรหนูบอกว่าเพิ่นบ่มาเข้าฝันบ่รู้ว่าเลขบ้านหยัง แล้วเพิ่นไปเข้าฝันคนสารคามเพิ่นโทรมา
เพิ่นเข้าตัวยากเพิ่นเลยบ่เข้าผู้ใดจิตอ่อนเพิ่นสิไปเข้าผู้นั้นไอ้แป้งนี่จิตอ่อนนี่เพิ่นจังมาหา
จ้า บ่เว้าเรื่องเข้าฝัน
บ่แม่นจุดอ่อน
นั่นล่ะ
แล้วเพิ่นไปเข้าฝันอันนี้เว้าผ่านคลิปบางท่านบางคนอาจจะบ่เห็นคลิปของ
อืม
เพราะว่าผู้ใดจิตอ่อนเพิ่นสิมา
ปู่น้องน้ำใหญ่เนาะเพิ่นไปเข้าฝันแม่อยู่สารคามเพิ่นให้เลข31ตัวเดียว
หา
ก็สิ
ที
ล่างไหม่หนูเลยว่ามันคือกันกับของพ่อ
อาจารย์เว้าไว้มานี่ คือของพ่อดิ
มันตัวกลับเอาตัวกลับจ้ะ
เนี่ย
ตัวกลับ
ของพ่อไอ้ ของปู่หนองน้ำใหญ่
31
31ล่าง
แล้วแต่อาจารย์เอากลับให้เพิ่นนำ
หนูก็เลยว่าอ๋อให้หนูเขียนกลับนำบ่
กลับให้เพิ่นนำก็ได้
หนูเลยว่าพ่อวิทย์อันซื้อเลขน่ะเคยบ่ซื้อเลขมันออกตัวกลับ
มันลองตัวกลับดูคือหยังนี่
จ้ะ
อืม
ยายหมอนด่าประจำ
ยายหมอนนั่น
อืม
เพราะว่าซื้อเลขบ่
วันนึงอันปู่ไปซื้อ95เพิ่นกลับให้59มันก็ออก59
อ
จ้ะ
แล้วบ่กลับเลข
ืมคันเพิ่นบ่กลับคันเพิ่นบ่กลับให้ก็คือบ่ถูกเนาะ
เพิ่นบังคับได้ เพิ่นบังคับกันแล้ว
อ่า
อืม
งวดหนึ่งเพิ่นบ่
ซื้อเลขก็บ่กลับจักเที่ยว่าซั่นว่าออก
งวด69อันไหมมันออกไหมเพิ่นซื้อแต่เก่า
หนูย้านมันออกตัวกลับหนูเลยเขียนให้กลับนำ
เอาเลยครับเอาเลยแต่ว่า
แต่ว่ามั่นใจล่างมันบ่ค่ะ1331
บ่รู้แต่ว่าผมมัก13จักบนจักล่างแล้ว
มาเห็นเลข
ซื้อสลากกินแบ่งไว้หลายแล้ว
อันซื้อไว้4ใบแล้ว2จุด
อืม
อาเจียมันตรงเป๊ะก็ได้พาไปทำบุญพุ่นแล้วไปสร้างกุฏิให้หลวงปู่อยู่พุ่น
อยู่ไสค่ะ
อยู่บ้านโคกข้อ
อืมพ่อมักเฮ็ดบุญมักเฮ็ดโรงทานแม่นบ่
หลวงตาหลวงตาน้องเมียนี่ล่ะหมู่บ้านพากันไปวัดคำพิทักษ์ไปพระธาตุจำลองนั่นล่ะ
จ้า อ๋อไปเฮ็ดโรงทาน
เสร็จแล้วเลยว่าหลวงตาขอเงินจัก200นะซื้อเลขเพิ่นเลยให้
ขอเงินหลวงตาหาซื้อเลข
เลยไปซื้อ13นี่ล่ะ2ใบ
ซื้อมาแล้วจังว่าฝันว่ามีคนมามักเนี่ยบ่
ซื้อมาแล้วมานอนคืนนี้
ค่ะ
เลยไหวเลยว่า ขอเสี่ยงเลข13แน่
ค่ะ
ว่าเพิ่นปวกมันกินเพิ่นเลยว่าให้
อาเทียน มันเข้า ให้ฝันว่าให้มีคนเอาเงินมาให้เด้อแต่บ่ได้ให้หลายดอก
จ้า
จ้ะ
แต่เขามาอยู่
เอาเงินมาให้แล้วก็มีคนมามักเนี่ยบ่
ผู้หญิงแล่นนำคนคือเขา
แม่
วันนี้ โอ้กูฝันดีตัวนี่ว่ะ ให้มันเป็นหยังบุญเด้อได้ไปสร้างกุฏิให้เพิ่น
ซื้อต้องซื้อหลายเด้จังสิได้กุฏินี่ซื้อ 20 บาทบ่ได้เด้กุฏ
อืมซื้ออีกบัตรบ่ได้แล้ว
โอ้ยลอตเตอรี่แล้วได้หน่อยเด้อคันถึง
อ๋อต้องเป็นรางวัลใหญ่แม่นบ่คะรางวัลละเลขท้ายสองตัวล่างก็ได้ใบละ2,000
สองตัวล่างก็ได้8,000อยู่
แม่นๆขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ให้
ขอบคุณพ่อวิทย์หลายๆเด้อจ้ะ
FC สวัสดีแนวทางของพ่อวิทย์นะคะให้โชคให้หมานให้ถือรางวัลใหญ่เด้อค่ะ
มันหมานมันหมาน ให้มัน